ตอนนี้สวนก็มีเล็กน้อย อันนั้นมันงามมันมีเครื่องมือสุดยอดพี่น้องเอ้ย มาเลยค่ะ
สวัสดีแม่น้องจูนกินแสบมาแล้วจ้า มาแต่ตลาดจ้าได้กุ้งมาก้อยมือนี้มาเด้อมากินข้าวเช้าน้ำกันเด้อจ้าเด้อ
Hey, look,
กินก้อยกุ้งปลาแห้ง <laughs> ตำบักฮวงเช้าตำบักฮวงเที่ยงตำบักฮวงแลงตำบักฮวงแต่ใส่ข้าวปุ้นเป็นตำซั่วเนาะจ้าเนาะ และกาแคบหมูผักอีกหนึ่งไร่ มาเด้อจ้ามากินน้ำกันแซ่บๆเด้อข้าวเช้าจ้า
ยายมัน
สวัสดีครับมาเด้อกินข้าวเช้านำกันเกือบเที่ยงแล้วล่ะ
เอาได้ยุ่งมาให้เพชรหันแห้งนอนแห้งเมื่อยยายบ่ได้
มาเด้อพี่น้องจ้ามากินข้าวน้ำกันนะจ้า
มาเด้อ
สวัสดีค่ะ
คนนั้นได้ยินก็มาเลย
มาเด้อเอายายสิตุ
โอ้
คอยมั่งพี่คอยมั่งพี่ เนี่ยกินกับหลาน
อืม
สวัสดีจ้า มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
อืมให้มันกินนิดหน่อยพอ ขออนุญาตคัตตมาดเลย มาเด้อมากินน้ำกันเด้อเมืองไทยเมืองนอก ไอจุนประเทศการบ้านน้ำใจพี่น้องจ้าคุณครูสั่งมา เดี๋ยวมามั่งช่วยแป๊บนึงทารอก่อน เดี๋ยวมามั่งป้อนแป๊บนึงนี่
กินกับอะไรเนาะ
ขับขับขับ มันมีดอกไก่นะมีแต่ปลา
กินกับไก่น้อยน่ะ
Je n'ai marre des poissons, moi.
จุน กินกับขี้ไก่น้อยน่ะ
ซิมมึงสักก่อนมันแซ่บ
Je veux des
กินกับขี้ไก่ น้อย
Poulet, ça veut dire quoi?
กินขี้ไก่น้อย
ไก่
กินไก่น้อย กินกับขี้ไก่น้อยกินกับขี้ไก่น้อย
โอ้มามั่งจะไปเอาไข่มาปั่นกิน
อืม มันเพื่อฝา
ลูกชายกับหิวข้าวพี่น้องจ๋าอืมเมียกินก่อนใส่
มันขับไปเลย
เราสวยไม่ใช่หรือปลา
ขับไปเลยนี่เด้อนี่คอ ขับไปเลยนี่ ออกได้อยู่นี่
ได้อยู่สู้ดอกได้อยู่
อย่าขับไปเลย
มาเริ่มมากินกันเลยจ้า
Un œuf? Il y a quoi dedans?
เครื่องไข่หัก
Il y a quoi dedans?
ไข่เหลือง
มันตู้ดอกได้อยู่
Pourquoi il est sec?
น้ำปอก
Si tu veux, je vais... Je...
เดี๋ยวแป๊บนึงลูก
Pourquoi c'est pas poussé là?
ครับครับมามี่เอามาให้แป๊บนึงลูก
Poussé, ils sont secs. Oui, c'est pas sec.
ไข่ระเบิด
C'est là, il...
มาเด้อมากินตำซั่วน้ำกันนะจ้าพักหลายหลาย
Eh oh, il y a des pour toi, les, les poussins.
ไปตลาดนัดมาจ้ะ ได้กุ้งมา นี่อาหารไอจุน มากินนะ มันกินแต่ไข่เหลืองมันดอกไอจุน ได้ไก่น้อยมาสองตัวพี่น้องจ๋าไม่ได้เอามากินนะเอามาเลี้ยง มาอยู่เดือนหนึ่งในได้ทั้งหมาทั้งไก่ บัดนี้แจ๊กสิเพิ่นสิเอาตัวอย่างอีกเด้อ
เป็ด
เผ็ดบ่พอเผ็ด
เป็ดน้อยเห็นไหม เขาขี่ใช้งานเหรอเป็ด ทางเรียกง่ายง่ายแล้วเขาขี่ใช้งาน
ตำซั่วมื้อนี้
ย่างบนเป็ดน้ำมันเลย
ตำซั่วคำใหญ่ๆ อืม
Ouh.
อันท้าลูกท้า
Maman.
อืม
D'accord.
ก็ตัวนี้
Pourquoi il est dans la voiture comme ça?
ทาสีลูกทาสี บ่สับบ่ได้พี่น้องเมื่อวานนี้บ่ได้ให้เพิ่นเฮ็ดจ้ะการบ้าน
Où est passé mon tableau qui... Maman, pourquoi ils ont laissé dans la voiture le mon tableau? Le tableau de ton châtaille.
ตำซั่วแซ่บๆ
Maman, ils ont laissé mon... Mon châtaille. Le... Le...
หมดแล้ว
Ahem.
เบื่อ
เขาเบิดปากพี่น้อง
กินบ่เพียงผ่านนะ
มื้อเช้านี่ มื้อเช้าแม่ให้กินมาบ่อยากไข่ไปครับ สวยมากหิวแล้วบ่มีที่เลือกแล้ว
อืมอืมอืมลงแล้ว
อืม
เอากินข้าวลูกกินข้าว คนเก่งคนเก่ง
ตัวแรกออกทางเซกาเข้ามาหรือบ่
ก็แล้ว มาแล้วบ่
ลมก็เลยเลย ลมอันนี้ก็เขี้ยวขนาด เอาละโอ้ย ลมหนีเขี้ยว
ลูกพัดขึ้นนี้
พัดจะกระดาษคนเหี้ยเว้ย เอา ไก่น้อย
ตลาดนัดคนบ่ขนาดมื้อนี้
โอ้ย
เจ้ากระจอกใส่แต่ตลาดนัดเนาะ ใครก็ได้
อ้อนจนเมื่อยเลยตลาดเลย
มาคน
เพิ่นได้ของมากเพิ่นแล้วเพิ่นก็อยากเมื่อแล้วบาดเนี่ย ได้ครบแล้วก็เมื่อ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 แล้วบัดนี้ อยู่เมืองนอกมันบ่มีแมงกินซอยแมงมานั่งกินเขาเจ้าก็ขัวนี่กินแทน ขัวหัวกุ้ง
โอ้
เอาอยากกินลูก กินข้าวสิ จัง มีหัวจิตปัญญา กินข้าวให้ดีมาก่อน
ตัวไปโทรมาบ่แต่งอนไป มีดบ่ เนี่ยงอนวะ
มาอยู่มื้อเช้า
แล้วเอาไข่อันหยังก็ไปเลี้ยงตัว
ไปจิ้งหรีด
โอ้ใครจึงดีน้ำเสี่ยวเพิ่น
อืม อืมถึงมาได้ละบัด
ไปมาลงไหมพ่อไปมาลงไหมมันจะได้คุมยาก เสียงตาหน่อยมึงลูกชายเนาะจัดการมันอยู่ มันเสียงตาเบิ่งแมว บักเสียงเมียงบักเสียงเมียง อ๋อหลุดมือซ้ำ พูดนะมาเด้อมากินน้ำกันเด้อ มันข้าวสวย มันเป็นข้าวเศร้า มาละขี้นก
ปลาแกงปลาซิว
เกือบแก่ เมื่อวานเนี่ยอันนี้เพิ่นเก็บจากขางสวนนวลนี่น้อยซ้ำเพิ่นก้อยซ้ำปูมือเลยพอดีหมากละคำกินกับตำบักหุ่ง
นี่มันจะกลายพันธุ์แล้วมั้ง
นี่แต่ตำบ่ยากินอยู่หั่นผู้เดียวเพิ่น ตำหง
ไผ่น้องพินบอก
อืม โอ้ยบ่แซ่บเพิ่นว่า แล้วแต่ตัวแล้ว
เอาบอกว่าอยากกินมากินพี่ตำบักหุ่งอ่ะ
ตำเองได้แต่เธอเหรอวะ ซื้อแนวน้ำมาให้ ถุงละสิบบาทมีคุณแนวหมกพริก
ปูนตู้เย็นใส่
มะกอก
แซ่บได้
เทศ นาว เออแต่การ
มันครบคนแล้ว
มีครบ
เขาขายเป็นเซตเลยบอก
เออ
อืม
ถุงละสิบบาทครบเบิด
ก็กินแล้วมีคุณแนวสี่หาอย่างเนาะ
ประกอบของเงา
พริกมะกอกมะนาว
ประเทศ
เขาขาย มะโค้งเขาก็จะมี มะนาว มะเขือเทศมะพริก มะกอก ขายมะโค้งจ้ะ แม่บอกเป็นมะโค้งแจ๊ เขาว่าเลยจำไหนนะ
ไอจุนกินข้าวกับไข่ ไอจุนกีพยศ
เราจะบอกละ
โมโหหิว แต่ว่ามื้อเช้านี้เพิ่นก็กินหลายอยู่ด้วยล่ะขนม
เลิกโรงเรียนมาจากไปหาป่าเด้ออยู่แพเด้อ เด้อ
มื้ออื่นกะอาทิตย์สุดท้ายแล้วล่ะ แข่งกีฬาสีแล้วก็ปิดเทอม
อืม จริงแล้วหรือว่ากีฬาสีแล้วแล้ว ไปเสียอยู่สองมือสามมือ ลงโอ้โห
อืมตำซั่วก็แซ่บขนาด มา หันกล้องมาทางนี้จักหน่อยลูก โอ๊ย โอเค บางอันมีสายเข่าจ้ะพี่น้องจ้ะ ก็เลยอวยกล้องจักหน่อย
แบบว่า
เป็น
ไปบอกให้งานเพิ่น
ไปละ ไปเขาเห็นหน้าให้ย้ายไป ว่าคือบ่มาเขาท่านไปเรื่องยาว ดูก่อนเถอะวะ
อือ
อืมวันก็ได้
ลมพัดเข้าเย็น
แคบหมูสามถุงมันเป็นสามถุงห้าสิบเนาะ แคบหมูได้หลายหลายสามถุงห้าสิบ คือพ่ออยู่เมืองนอกถุงละร้อยสองร้อยกินได้เธอเดียว
พ่ออยากแล้ว
พ่อว่า กินหลายเทื่อเกือบตายแล้วมัน
เป็นอย่างแค่น
มันเข่าหลอดอัดหลอดลม
แต่ของกินบนระว่าง
ได้เลยเนาะ
เกือบตาย
เออ
ยามพ่อมันจะแล่นปุ๊บเขาอัดหลอดลมโอ้ย
กินกันแล้วบ้างเหมือนกันเนาะอืม
ฮือฮอฮือฮอบ่กินเลยบัดนี้เศร้าบ่ต้องกินมัน
สิไปตู้มันกับบ่แม่นแล้วเนาะ
ซองเทื่อแล้วมันเป็นแบบนี้
อืม
ของระวัง
บ่กิน
เอาก็ไปย่ำก็รถอักรถ
เอออัดหลอดลมเพิ่นเนาะฮือเอาฮือฮอ
เอาตัวไปเอาเอา
เราเรื่องแคบหมูพี่น้องเอ้ยบางคนมันกินบ่ระวังมันกะ
มันตาย
อัดหลอดลมเนาะ
ใจนอนนะ
อีหลีได้ขั้นเขาหลอดลมกันแล้วอีหลีเห็นแล้ว
ลูกชิ้นเนี่ย ลูกชิ้นมัน
กินระวังเอาแล้วเนาะ ข้าวปุ้นกันบีบใหม่ๆซุมือ ผักหัก กำลังพัน พันได้หกเจ็ดอันนี่แหละ สอนเขาเจ้าขายดีข้าวปุ้นเนาะ มือหนึ่งเขาเจ้าเห็ดหลายหลายเลย
งานจะที่เหรอเขาให้ไปเอาหลาย งานบุญงาน
อืม
เป็นเกียงเป็นเกียง จะซื้อมาเป็นหมื่นเลยเหรอวะ
ที่หาหมื่นแล้วงานแต่งาน
มันบ่พอดอกแต่ละหาหกหมื่นพุ่น
ห้าหมื่นหกหมื่นเลยงานจังซี่
บ่แก่หังหยาบ แต่ว่าพอดีกินสำหรับเฮา
ไปแพร่บ่ ยุน ไปแพร่บ่
สิพาไปอยู่จักหน่อย
ขี่เรือไหม
แต่ว่าหัก
ไปบ่ ขี่เรือ
ทำกันบ้านเสร็จก่อน
ไม่อยากให้ไปปานใดละ น้ำมันไหลมันไปยากไม่ยากเรือมันหันนั่น
อืมไม่เป็นคือ
พ่อบัดกำเรือใหญ่พ่อประเทศน้ำเรือนั่นเลย
ไปย้ำกลับคุณนาไปนั่งซาเล้งกลับมา ไม่ขามดอก
จากแดดแต่ก่อนสิ
อืม
เรียนอยู่
ไปนั่งซาเล้งกับคุณตา
เรียนอยู่กับยาย ยายดวงอะ
หลังจากกินข้าวแล้วก็สิไปแพร่ป่าด้วยพี่น้องจ้ะ
เอาปล่อยอีกเนาะ
ลืมลืม
กินปลาบ่ฮะ
เอาลงเนื้อให้ร้านนี่ค่ะ
เอาเลยเอาตัวนี้
Allez,
เอาเอา
pourquoi il est comme ça?
พี่น้องจ้าขออนุญาตหลังไม้ด้วยจ้ะดิสวกขอบปุ่นก่อน มันสิยาวโพดสินาเกียรติสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์หักกันในแท้กดติดตามด้วยจ้า คุณยายเพิ่นจะไปกดปุ่มก่อนพี่น้องบางหันลืมลาสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย